สวัสดีครับ วันนี้พบกับคลิปต่ออีกแล้วนะครับ เราหายไปนานเราเลยมีหลายคลิปมาให้ ผู้ติดตามช anel เราได้ ดูแล้วติดตามเรียนรู้กันนะครับเนาะวันนี้เราจะมาใช้มวยหย่งชุนในการที่จะ หนีหรือ สู้กลับเมื่อคนบีบคอเรา บีบคอมี2แบบ2มือกับมือเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ มือเดียวกันก่อนง่ายมากง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเขา บีบเนี่ยแน่นอนเราจะไปกรี๊ดอะไรเงี้ยใช่ถ้าเกิดข้างหลังคุณไม่มีที่แบบนี้เอามีที่ก่อน ถ้าเกิดข้างหลังมีที่อย่างเงี้ย แล้วก็หนี แค่นั้นเองครับ หนี นั่นคือมีที่วิธีการที่จะหนี step แรกนะครับ ก็คือจับมือเขาอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ดันไปข้างหน้า มี hard hard ออกไปข้างหน้าก็หลุดแล้วครับ ถ้าเกิดแขนยาวถึงต่อยคืนครับผม ต่อยคืนได้ แต่บางทีเวลาคนบีบคอเขาเราต่อยไม่ถึงอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาก็เกร็งเข้ามาหาเราก็ดันออก นี่คือง่ายมากคราวนี้นี่คือมีที่ครับถ้าเกิดติดมุมล่ะข้างหลังมีวอลมีกำแพงเนี่ย เส้น เนี่ยคุณจะ มันก็โดนหัวเจ็บด้วยหนีไม่ได้แน่นอน มันหนียังไงล่ะครับคราวนี้ ในเมื่อเราดันแบบเมื่อกี้ที่เรามีพื้นที่ไม่ได้แล้วเราก็จะค่อยๆหมดลมไปในเมื่อเขาบีบแรงไปเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยวิธีการที่จะทำนะครับ หักแขนเลยครับหักยังไงในมือหย่งชุนมันจะมีการใช้มือเนี่ยครอสกันสวนทางกันเหมือนมือจีบสาวนะที่เคยสอนมาในคลิปเดี๋ยวไปดูกันก่อนได้เดี๋ยวเอาไว้แปะให้นะครับ คือมือนี้ดูนะถ้าเกิดมือเขาเป็นมือขวานะครับ มือนี้อยู่ข้างในเนาะ ข้างนอก ดัน หักครับผมเจ็บด้วย นะครับ เห็นไหมครับตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยกระเด็นนิดเดียวเอง ถ้าเราออกแรง ปั้งแล้วแบบหักจริงๆนะครับนี่เราสาธิตเนอะไม่ได้ต้องการให้หักจริงแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราทำถูกจุดกดข้อมือไว้ครับนี่ข้อมือเนอะเพื่อให้เราหายใจออกได้ด้วย กดข้อมืออันนี้ข้อศอกเขานะ ดัน เห็นตัวไหมเห็นตัวเขาไหมมันเจ็บครับมันเจ็บเขาเลยต้องบิดตัวเนอะคราวนี้เราอยากจะให้เขาหักเราก็แค่ออกแรงสวนให้มันตกอย่างเงี้ยสวนกันอย่างนี้นะครับ ปึ้งหักแล้วครับแล้วก็หนีครับผม เรียกคนช่วยเหมือนเดิมครับผมป้องกันตัวนะครับ บีบมาปุ๊บจบ หักครับผมหักแน่นอนครับผม ข้างนี้บ้างข้างนี้บ้างจะได้เห็น เมื่อกี้ตบข้างนี้ใช่ไหมนี่ก็ตบสวนทางกัน เห็นไหมเห็นตัวเขาไหมเห็นตัวเขาไหมเขาตามมา เวลาเราใช้จริงๆเวลาเราฝึกกันที่บ้านกับคนที่รู้จักกันก่อนก็ได้นะครับเราหามุมที่เราจะกดไปตรงข้อมือกับข้อศอกเขาเนี่ยแล้วทำให้ตัวเขาเลื่อนได้เนี่ยนั่นคือถูกต้องนะครับดูนะครับถ้าเกิดกดถูก เขาจะไปเองเพราะมันเจ็บถ้าไม่ตายก็คือหักและสมมติกดผิด กดให้ตายไงเขาก็ไม่ไปหรอกครับกดข้อต่อครับผมข้อมือกับข้อศอกนะครับ ยังไงเขาก็มาครับผมคราวนี้เนี่ยเวลาเราทำจริงๆเจอคนมาปึ๊บปึ้ง ให้เราฟอร์มก่อนให้หายใจไม่ออกให้เขาออกแรงให้เต็มที่ก่อน แล้วก็ตบปั้ง หักแน่นอนครับผมนะ หักเลยแล้วก็วิธีการสังเกตสำหรับมือข้างเดียวก่อนนะ อย่างเงี้ยมือข้างเนี้ยเราคิดง่ายๆว่าถ้าเขางออย่างเงี้ยเขาไม่เจ็บ นี่เขาไม่เจ็บเราทำสวนทางเขาครับเราทำสวนทางที่เขาจะไม่เจ็บนั่นแหละมันจะเจ็บ นะครับมันจะเจ็บ ก็ตบป้างไปอันนี้หักแน่นอนนะครับผมคราวนี้มันก็มีอีกแบบหนึ่งสองมือสองมือสองมือ นี่ติดกำแพงไปเลยเพราะสองมือเนี่ยบางทีมัน ถ้าหนีแบบแรกได้ก็หนีไปเนาะวิ่งไป แล้วก็สมมติ มันเหมือนเดิมมันติดกำแพงอันนี้อีกแล้วมันมีอะไรข้างหลังเนี่ยมันทำให้เราหนีไม่ได้ can escape now อย่างเงี้ยทำไงถ้าเกิดเราตัวสูงพอกับเขานะอันดับแรกนะ ตรงนี้เขาจะมีช่องเห็นไหมครับบ๊ายบาย ยิงเข้าไปเลยครับผม กระเด็นแน่นอน ยิงเข้าไปแล้วครับผมปึ้งกระเด็นแน่นอน คราวนี้ถ้าเกิดเขา ยิบเขาเก็บคางเขาเก็บคางเขาโกรธมากอย่างเงี้ย เราต่อยไปแล้วโดนคางอาจจะเจ็บ นะต่อยจมูกก็ได้แล้วสมมติเราต้องการให้เขาหยุดบางทีต่อยจมูกถ้าเกิดเราแขนไม่ถึงแล้วเนี่ยมันเริ่มหายใจไม่หมดแล้ว ตรงนี้ครับผมนะถ้าเรามืออย่างเงี้ย จิ้มเข้าไปตรง ระหว่างคอเขาแล้วนะครับแต่อีกเดียวเขาก็หลุดนะครับ ตรงเนี้ยครับ นะ ตรงนี้นะครับที่จะกดไป เวลาเขาเก็บเข้ามาใช่ไหมตรงนี้มันยังไงก็จะเก็บไม่ได้มือเราเข้าไปได้อยู่แล้วจิ้มเข้าไปครับผม หายใจไม่ออกนะครับไม่ใช่ตลกนะครับลองไปทำกับคนรู้จักได้ว่ามันสะอึกจริงๆพอโดนปุ๊บ นะครับ อันแรกถ้าเกิดสูงก็พอกัน ชกไปเลย จิ้มก็ได้ ถ้าเกิดต่อยแล้วเจ็บมือไม่ได้จิ้มไปเลยครับผมประเมินเอาดูไงก็หลุดครับผมนะ หรือ เก็บคางอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม ใช้ฝ่ามือก็ได้ครับงัดคางนะครับกระแทกไปปึ้งปัง หลุดเหมือนกันเจ็บด้วยเหมือนกันนะครับผมพอเขามีช่องว่างเราก็ต่อยเตะปังปึ้ง ปึ้งต่อได้นะครับเนาะคราวนี้ สำหรับการบีบคอเนี่ยเคเมื่อกี้พูดถึงความสูงไล่ๆกันไม่ห่างกันมากนะครับคราวนี้เกิดห่างกันมากถ้าเกิดแบบคนนี้เขาทอแมนเขาสูงมากเราช็อตอย่างเงี้ยเราต่อยไม่ถึง เราขัดดันก็ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ดูข้อพับนะครับ กระแทกลงมาแล้วครับนี่เป็นผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันแทกลงมา พอกระแทกปุ๊บตัวเขาจะต่ำลงมา คนนี้ก็ต่อยก็ได้จิ้มก็ได้กระแทกก็ได้หรือฟันคอก็ได้ นะวิธีฟันก็สับเข้าไปแค่คอดูนะครับแค่นี้เขาก็เจ็บนะครับ แค่นี้แค่ดีดเข้าไปตรงโดนลูกกระเดือกก็เจ็บนะครับ เดี๋ยวเขาเตี้ยมากเขาตัวเตี้ยเอ้ยปล่อยไม่ถึง แข็งแรงนิดนึงทุบลงไปตรงข้อพับอึ้ง อึ้งอึ้งหลุดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นวิธีการหนีเมื่อเจอคนบีบคอในแบบมือเดียวแล้วก็สองมือนะครับลองเอาหย่งชุนแบบนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ